กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมผ่านช่องทาง YouTube กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครนะครับ Home Sweet Home ก็คือตัวละครฟรีนะฮะ ก็เป็นตัวละครฟรีที่แจกมาให้ 4 ตัวนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่น Home Sweet Home นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวละครฟรีมีอะไรบ้างดีกว่าแล้วกันนะ โดยตัวละครฟรีเนี่ยเขาจะมีให้ในส่วนของติมนะครับ มีในส่วนของนิพา มีในส่วนของเจน แล้วก็มีในส่วนของนาเป้นั่นเองนะครับ และทีนี้ตัวละครฟรีเนี่ยเราสามารถเล่นได้นะครับ แต่ณทีนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่าติมนะ ถามว่าทำไมผมถึงเล่นติม ทำไมก่อนหน้าถามต้องบอกก่อนดีกว่าว่าก่อนหน้าทำไมผมไม่ยอมเล่นติมนะครับ เพราะว่าพอดีเห็นตัวใหม่มาผมก็เลย ไปลองเล่นดูก่อนนะครับ ก็เลยกะว่าจะมาลองรีวิวพวกตัวละครแบบฟรีไว้ข้างหลังนะครับ โอเค แต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นตัวละครติมก็คือติมเนี่ยมีทักษะอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของสถานะของเขาเนี่ยเขาจะมีพลังชีวิต2นะครับ พลังกาย3แล้วก็ความชำนาญ2นะ แล้วก็ในส่วนของทักษะนะครับเขาจะมีในส่วนของมีดคนวะโลหะ ไอ้ skill นี้มันดียังไงนะครับ มันดีตรงที่ว่าติมไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ hunter หรือผีนะครับ คือณที่นี้ เราจะสามารถ stun ผีได้ไกลๆเลยก็ได้เหมือนกันนะ โดย skill เนี้ย มันจะสามารถ ใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องไม่ถือ item เป็นเวลา 25 วินาที แล้วติมก็จะมีมีดนี้นะครับมาให้นะครับ ถามว่ามีดมี damage ไหม อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีดมี damage ไหม เดี๋ยวเรามาดูประวัติโดยย่อนะครับของติมนะครับ ประวัติโดยย่อของติมเนี่ย เขาว่าอย่างนี้ครับ ติมนะเป็นพนักงานบริษัทและสามีของเจน ผู้ที่คอยตามหาเจนในโลกแห่งนิวรณ์จากเหตุการณ์ที่เธอหายตัวไปอย่างปริศนา ด้วยความเศร้าโศก ติมดื่มเหล้าอย่างหนักจนถูกพักงาน ในวันหนึ่ง ติมหลุดเข้าไปในนิวรณ์โดยบังเอิญทำให้เขาได้พบกับเจน ใต้ความโชคดีนั้น ติมกลับไม่รู้ตัวเลยว่านั่นเป็นแผนการของหมอผีชั่วร้ายที่ต้องการล่าวิญญาณผู้ทำผิดศีลธรรมข้อที่ 5 เพื่อทำพิธีเอกนิรันดร์การในวันสุริยประคาตนะฮะสุริยคาตนะ ก็นี่คือประวัติโดยย่อนะครับของติมนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่านะครับ ว่าติมเนี่ย เล่นยังไง มีดียังไง เดี๋ยวไปเชิญรับชมกันเลยครับ
แม่งตัน
เข้าใกล้มันไม่ได้เลย ต้องเอาน้ำมนต์ลุมศาสตร์ก่อนแล้วค่อยเข้าไปลุมตีมันอะ ข้อเสีย โอเคเจอกล่องละ
เหงางาน
เฮ้ยผีมาตรงนี้เลยเหรอถามจริง
อุ้ย แว้นโดน แว้นโดน แว้นโดนตั้งแต่ต้นเกมเลย
เฮ้ย ดูจังวะ ดูจังวะ มองไม่เห็นดิโดนน้ำมนต์ไป3ทีอ่ะ
ได้ทูบแล้ว
โอ้โห
ไหนอะตัวตุ๊กตาอยู่ไหนอะ
ยังหาไม่เจอเลย
โหยเหี้ยเจมทุบประตูอยู่แถวนี้
เจอนี่ละ
แล้วเกมนี้คือนางเอ็นหันดูหลังไม่ได้อะ
พยายามอย่าพยายามเจอประตูเปิดทิ้งไว้ ตรงไหนวะ อันนี้ปะ เสร็จแล้วเหรอ
ยังเหลือตะปู
เนี่ยตะปูปักกันละ
สวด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 
เดี๋ยวเราไปหาอันนี้ก่อนหากระถางธูปเพิ่มก่อน คือจะทำให้ได้3หุ่นอะ มันจะได้แบบผีมันจะได้วิ่งวนสารวนอะ อ๋อรู้ละอีกหุ่นอีกตัวอยู่ไหนละรู้ละ ตรงนี้อย่านะ อย่ามาลงไว้นะ ไม่ดีเลย เดี๋ยววะกล่องอยู่ไหนวะ อ๋อเจอละ2กล่องแล้ว
แต่ผีอยู่ตรงนั้นปะ
ใช่ ผีอยู่แถวนี้
ไม่ต้องพามานะสวดอยู่ ไม่ต้องมาเอาให้สวดให้ได้แค่90%ป่ะหรือว่ายังไง
สัก90%เลยล่ะ กวนจริงๆเว้ย
มีเพื่อนมายืนสวดด้วย
มาล่านี่แล้วเนี่ย
มันอยู่ไหน mark หน่อย mark หน่อย
อยู่บ้านตรงกลางอ่ะ บ้านกลางที่ จะบอกไงวะ บอกไม่ถูก
เอา
เอาเพื่อนสวดต่อ
โอ้
เรียบร้อยเพื่อนไม่รู้งาน
เอา
เฮ้ยทำไมวิ่งไม่ได้งง ทำไมวิ่งไม่ได้งง
เพื่อนสวดต่อเนี่ย
งงเอาตัวต่อลากนะ แล้วทำไมเบลวิ่งไวจังฮัลโหล
โอ้โห
เบลวิ่งไวเบลวิ่งไว ไวจัดอะ
เบลตามใครอ่ะเบลตามใครอ่ะ
ไม่รู้ สดพลาดแป๊บเดียวโหมาเลย อันนี้เป็นตะปูอะ
เกลียด skill เบลอ่ะว้าไปว้ามาเหมือนแม่งรู้ด้วยนะว่าใครเลือดน้อย
นี่สุ่มมาดิ skill นั้นอะ
สุ่มไปหาคนเลือดน้อยอะไรอย่างงี้
เออ สุ่มดีเกิน
ก็มาดิเบล โอ้โห โอ้โหโอ้โห
นี่โดนเบลอีกสองทีมั้งน่าตาย นี่ต้องไปกระถางทูบปะละเออ
เก้าเก้า
มีคน 99 1อะ
เก้าเก้า เก้าเก้าหนึ่ง
รู้กันรู้กันรู้กัน
สองดิ
สองเหรอ สองละนั้นเหลือสุดท้าย ปัก
อืม
perfect เช็ค เอ้า บัก
เบลไปไหนอีกแล้ววะเบลหายอีกแล้ว เบลมันไปบ้าอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย
กูมันมาตรงนี้เหรอ
อุ๊ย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 
อ๋อรอดไป
อีเบลอุ๊ยอื้อหือ อื้อหือ เลือดจะหมดอ่ะเลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมด
รถจะหมดมันตามอยู่ปะล่ะ
ตาม
พี่เป้อยู่แถวนั้นปะ
มาแล้ว วิญญาณตามติด วิญญาณยังตามมาติดติด
<laughs>
วิญญาณไม่ปล่อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วจุดนึง เอ้าใครนะ สะดุ้นกันหมดเลย ไปแล้ว
ความเพื่อนรู้งานอ่ะ991 992
มันต้องอย่างนี้มันต้องทำอย่างนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยแต่วันนี้ไม่ค่อยปิงว่ะ
ว้าไปไหน
ใครเก็บวิญญาณ
อ๋อแต่เบลไม่ตามเบลไม่ตาม
เบลตามคนที่เก็บวิญญาณอยู่นี่ไงชุดนักเรียนอะ
เบลไม่ตามเบลไม่ตาม เออปลาเหมือนกัน เอาดิ
ลูกนี้เชื่อแม่ห้อยพระดีกว่า
โอ้โห ขอบใจนะ เดี๋ยวกลับมาช่วย ขอบใจนะแต่เดี๋ยวกลับมาช่วย
เดี๋ยวตรวจตรงนู้นกันจะเสร็จแล้ว เอาให้เสร็จไปเลยดีกว่า
เอาให้เสร็จเลย เฮล
เอาก่อนไปช่วยเพื่อน เฮ้ยเบลตามอ่ะ เบลตามเบลตามไม่ได้ไม่ได้ เบลตามด้วย
ต้องอยู่กันสองคนต้องประกบ
แล้วไงกู
จะตายเอาไม่ใช่หรอก วิ่งวนไปทางของมันไม่รู้
อัน ลูกประคำก็ยังดี มาเบลมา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 
อ๋อ เดี๋ยวหาของก่อนสายสิญจน์อยู่ไหน
อุ๊ยอุ๊ยเบลขอโทษ
เดี๋ยวผูกสายสิญจน์ก่อน
โอ้ย โอ้ยเบลอาฆาตว่ะต่อยหน้าไปทีเดียวเอง
อ้าวเพื่อนหนีไปแล้วอ่ะ อย่างวะ
อะไรของเพื่อนเนี่ย
เพื่อนหนีไปแล้ว สายสิญจน์
เพื่อนจะไม่หวดผีเหรอ เพื่อนไม่ไหวเปล่า
ไม่รู้สิ รอไปที่สายสิญจน์รอไปที่สายสิญจน์ เพื่อนตายเหรอ เพื่อนตายเพื่อนตาย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อ้าววิ่งไปโดนสายสิญจน์เหรอ
นี่ไงเรียบร้อย
<laughs> ไอตอนท้ายมันขึ้นอ่ะ
เบลอย่างโง่เบลอย่างโง่
วิ่ง ไปโดนสายสิญจน์เฉย <laughs> รอดดิ
หัวหน้าแม่งไปทีเดียวแม่งตาม
รอดสิครับ ฆ่าผีได้นะครับตอนแรกผมก็จะฆ่าไม่ได้นะเนี่ย ให้ตายเถอะ เกือบอัพเวล11ละ โอ้โห แต้ม768นะครับได้ฆ่าผีตัวสุดท้ายด้วย ถือว่าดีครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่นติมที่ดีแล้วกันนะก็คือไม่ต้องไปบู๊กับผีมาก หรือไปต้องไปบวกกับผีมากแค่เพียงคุณสวดแล้วก็สวดสวด พอสวดเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็ดีกับตัวเรานะครับก็คือตอนท้ายเกมเราจะได้มาบู๊กับผีได้โดยตรงเลย ทุกคนจะสังเกตใช่ไหมครับว่าตอนบางช่วงเนี่ยที่ผมถือมีดเนี่ยผมสามารถปาผีได้จากระยะไกลใช่ไหมครับอย่างที่ต้นคลิปผมบอกว่า มันปาผีได้จริงๆแล้วปาแล้วติดสตันด้วยนะ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับกับวิธีการเล่นติมนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ชอบคลิปนี้ กดโปรดนะครับโปรดกดไลค์คลิปกดถูกใจกด Subscribe หรือกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย